สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่ผิวแห้งกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ใครที่เป็นสิวสิวจะยุบเร็วมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนนะคะ ในสองเจลวัสลีนก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ วัสลีนตัวนี้ซื้อที่ ดี เอ็ม นะคะ เราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ เราไม่ต้องทำเยอะค่ะทำเฉพาะทั่วหน้าของเราก็พอนะคะ นี่เลยนะคะคือเบบี้ออยจอนสันใครมีสีไหนใช้สีนั้นเลยนะคะ ใครไม่มีก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันมะกอกน้ำมันอัลมอนด์สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของเบบี้ออยจอนสันก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้เบบี้ออยจอนสันอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาเพื่อที่จะมาละลายเจลวัสลีนนะคะ ตัวนี้เขาเข้ากันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะผสมตัวอื่นลงไปนะคะ ไม่งั้นเขาจะผสมเข้ากันยากนะคะ สีม่วงก็จะหอมมากๆเลยนะคะ หอมกลิ่นอ่อนๆนะคะ ที่เราผสมให้เข้าเข้ากันแล้วให้เข้าเข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ไม่งั้นก็จะผสมตัวอื่นไม่ไม่เข้านะคะ คือผงขมิ้นนะคะ ใครไม่มีก็ใช้ผงตัวอื่นได้เลยนะคะ จะใช้กาแฟหรือเป็นผงพอกหน้าตัวอื่นๆได้เลยนะคะ ที่เรามีอยู่ในบ้านของเรานะคะ ที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ ซึ่งผงขมิ้นเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดแผลรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะ เราจะใช้ขมิ้นอยู่ที่ครึ่งหรือหนึ่งส่วนสี่นะคะ แค่ปลายช้อนนะคะ จากนั้นเรามาผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ เพราะกลัวเขาจะเหลืองนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ สูตรนี้ใครจะพอกหรือใครจะทาก็ได้เลยนะคะค่ะ ใครจะพอกให้พอกหนาๆนะคะ ถ้าใครจะทาให้ทาบางๆก่อนนอนได้เลยนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ยน่าจะใสมากเลยนะคะ ให้มือเราลูบเราเกลี่ยแบบนี้ให้เรานวดๆขัดๆวนๆหน่อยนะคะ ก็จะได้ซึมเข้าผิวนะคะ นี่ค่ะให้เราขัดให้เราวนแบบนี้ให้เรานวดแบบนี้นะคะถ้าใครจะทานอนให้ทาบางๆแบบนี้เลยนะคะหรือจะบางกว่านี้ก็ได้นะคะ ในส่วนของคนจะทานะคะทาบางๆก่อนนอนได้เลยนะคะใครจะพอกพอกหนาๆเลยนะคะหลังจากนั้นแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ